กราบรัตนาพระคุณเจ้าบนเมรุรูปพิจารณาผ้าบางสกุล กราบรัตนาครับ
เออใหม่เอ้ย
รับผ้าแล้วครับ วางครับ
เอาไปเลย
จับต่อนะครับ
เอ้ยไปสู่สุคตินะ มาแล้วนะ
ส่งงานใหม่นะ
ส่งมาเนอะไปเป็นนางฟ้าประชาธิปไตยข้างบนนะ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข
ลงได้เลยครับลงข้างก็ได้
ลำดับที่ห้าที่ภาพมีความดีขอเรียนเชิญ ของต้องเมเลยครับเพื่อรอขอบคุณท่านประธานในพิธีและเกียรติของชำร่วยนะครับ ครับในนามคนในครอบครัวของผู้วายชนขอขอบคุณท่านประธานในพิธี และแขกผู้เกียรติทุกท่านที่ท่านได้กรุณาสละเวลามีค่าของท่านมาร่วมงานประชุมเพลิงศพของนางสาวณัฐฐาเนตร ต่ายลำยงในวันนี้รับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ในนามพระเจ้าภาพดูแลและต้อนรับไม่ทั่วถึงรับในนามพระเจ้าภาพขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรับท้ายนี้ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้จงคุ้มครองปกปักรักษาให้ทุกท่านเดินทางกลับสู่เคหสถานด้วยความปลอดภัยทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับรับในนามญาติพี่น้องที่จะขึ้นเผาจริงนะครับขอเรียนเชิญขึ้นบนตัวเมรุได้เลยนะครับในนามญาติพี่น้องที่จะเผาจริงนะครับขึ้นบนตัวเมรุได้เลยนะครับเราจะประกอบพิธีเผาจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จริง อืม สามคนพี่น้อง อืม
สองคนพี่น้องอันนี้ลูกชาย
เออใช่โอเค
วิ่งไปไหน เอา